สวัสดีครับ
Picking the word clean for the Jaggi tribe.
วัน นี้เราอยู่กันใน เกม Biomutant นะครับ สำหรับใน part นี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาต่อจาก part ที่แล้วกันนะครับทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวเราขอดู map ก่อนนะครับ map เนี่ย เดี๋ยวผมจะไปทำตรงนี้ดีกว่าเนาะ เพราะตรงนี้มันค่อนข้างที่ จะใกล้กว่า อ่า แล้วก็ตรงนี้จะมี quest เสริมด้วยนะครับ อาจจะทำ quest เสริมตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราทำ quest เสริมตรงนี้เสร็จเราก็จะไปทำ quest หลักตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไล่ๆตรงนี้เลยนะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ไป ตรงนี้จาก part ที่แล้วเนี่ยเราก็ได้ยึด เหมือนน่าจะเป็น
You maybe want to find some shelter.
ค่ายเล็กๆ นะครับ ทุกคนนะ ประมาณนี้ ยึดค่ายเล็กๆนั่นเอง แล้วก็ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีของให้เก็บอยู่นะ เออ ขอดูก่อน ขอดูก่อน ไปทำภารกิจกันต่อตรงนี้นะครับ เออ แล้วเราเอาสปีดโบ๊ทเราอยู่ตรงไหนเนี่ย เออ งงนะเนี่ย สปีดโบ๊ทเดี๋ยวก่อน อยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ สปีดโบ๊ทอ่ะ อืม จอดอยู่ตรงนี้อ่านี่ไง โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปตรงนั้นนะครับ ทุกคน อีกร้อยกว่าเมตรนะครับ ขึ้นมา อืม ไปสปีดโบ๊ท ดีนะครับ ถ้าเราไม่มีสปีดโบ๊ทนี่เราว่ายน้ำไม่ได้นะ เกมนี้คือ เราจะจมน้ำนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้เป็น quest อืม quest ย่อมย่อมอ่ะ quest ย่อมย่อมเดี๋ยวขอเก็บ quest ไอ้นี่ไปด้วยนะครับ เป็น quest เสริม เนาะ
All good things end.
อ่า เป็น quest เสริม นี่ไง เห็นว่าเมื่อกี้เหมือนเราจะจมน้ำนะทุกคน อ๋อ ให้มาเก็บไว้นี่เอง โอเค สบายสบาย อ่า โอเค หลังจากเราทำ quest นี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็ จะไปทำ quest หลักตรงนี้นะครับทุกคน ใกล้ๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวทำ quest หลักตรงนี้อีกสักสองจุดนะครับ แล้วก็ถ้ามีเวลาเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปทำ quest เสริมตรงนี้อีกทีนึงนะครับทุกคน ผมวางแผนไว้อย่างนี้นะครับ ไป ไป
Keep your eyes as wide as you can.
quest หลักดีกว่า อ่า อยู่ตรงนี้เดี๋ยวก่อน เอ๊ะ รู้สึกจะมี quest เสริมตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย quest เสริมตรงนี้ไม่มีนะครับ โอเค ไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวเราไป quest หลักกันก่อน ก็อะไรเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันให้เปลี่ยนใช่ปะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ได้อยู่ ได้อยู่มา อ่า
This here is the Sinky Dink,
ลงตรงนี้ อ่ะ
home of Gulp,
ลงมา อืม
at the very least.
โอเค
Yeah.
เดี๋ยวเราก็ไปคุยกับคนนี้ใช่ปะอ่า รับ quest หลักกันก่อน
He's pretty sure he's heard of you before, although
สำหรับตัวนี้เรารับให้เรียบร้อยก่อนที่จะไปทำ quest นะครับ
wonders if
ไม่งั้น
I
quest มันจะไม่เด้ง นะครับทุกคน
says life's like
ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราดู quest ต่อไป อ่า quest ต่อไปลงนี้นะครับทุกคนไป เดี๋ยวเราไปตรงนั้นเลย ขี่ banana เดี๋ยวก่อนนั้นนี่มีของนี่ อ๋อไม่ใช่ของ
Wants to know what good you think you can really do in
คุย คุยนะครับทุกคนคุยคุย
Says you should
อ่าโอเคไม่มีอะไร ตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ อ่ะไป ไปกันต่อ ไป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 กันต่อนะครับทุกคนไปตรงนี้ ไอ้ที่ตุ้มๆนี่คืออย่าไปแตะมันเชียว เห็นไหม มันเป็นระเบิดนะระเบิดระเบิดนะทุกคน ถ้าใครเจอตรงนี้นี่ก็ ควรหลีกเลี่ยงนะครับทุกคนไม่งั้นนี่ อาจจะแตกได้นะครับ เดี๋ยวเราซิ่งเลยนะครับทุกคนมาตรงนี้อ่า
There's no better way.
มาตรงนี้แล้วนะครับทุกคน ก็ตอนนี้เขาให้เรากดคลิกขวาอ่าคลิกขวา แล้วก็เราดึงใช่ไหมเออดึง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  อ่าเรียบร้อยมา เข้าไปเลย เข้าไปเลยนะครับทุกคนตรงนี้เข้าไปเรื่อยๆ
The Quack Pond.
quest อยู่ข้างหน้านี่เอง นะครับทุกคน
It's just lonely.
แต่ว่าไอ้ตรงนี้มันเหมือนใน อ้าวเดี๋ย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 ว เราเจอแมลงอะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน ขอจอดตรงนี้หน่อยดิเดี๋ยวก่อน
Leave that ride.
เฮ้ยเฮ้ย นี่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 ยิงก่อนยิงก่อน ไอ้พวกนี้มันเป็น monster นะบอกเลยที่มันอยู่ในน้ำเนี่ย ขึ้นไปข้างบนนี่เดี๋ยวก่อนขึ้นยังไงเอ่ย ขึ้นยังไงอ๋อนี่ไงโอเค ได้นะครับทุกคนขึ้นตรงนี้นะครับ ไปยาวๆเดี๋ยวก่อน หาอะไรก่อนก็แล้วกันเผื่อมีของดีนะครับ อ่าเผื่อมีของดีนี่ไง เราก็เก็บของมาด้วยนะครับ แล้วก็ อ่าตรงนี้ไม่มีโอเคมาตรงนี้ ตรงนี้เขาให้เรามาซ่อมไฟเนาะ อืม อ่ะโอเคนี่ก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ แต่ว่ามันน่าจะแบบ ให้อะไรอ่ะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ เนี่ยให้มันเต็มอ่ะ ขาดสองตัวอ่าตอนนี้ตึ๊บตับอ่ะ เดี๋ยวอะไรนะ มาดูก่อน อ๋อโอเคโอเคเข้าใจแล้ว ก็เริ่มมันนี้ก่อน แล้วก็ spacebar ถอดออก โอเคได้สองตัว ขาดอีกตัวเดียวนะครับ ขาดอีกตัวเดียว เอ๊ะเดี๋ยวนะผมว่าถอดตรงนี้มาใส่ตรงนี้มันจะเต็มไหม อ่านี่ไงได้แล้วโอเค อ่านี่เป็น เหมือนแก้โจทย์นะเออเหมือนแก้โจทย์นั่นเอง อ่าตอนนี้ก็เหมือนปิดใบพัดอะนะก็คือปิดกระแสไฟฟ้านั่นเองนะครับทุกคน แล้วเรา ก็
It's time for an adventure,
จะรอดได้นะครับ
for good or bad.
แล้วก็ตรงนี้ไม่มีอะไรนะเออไม่มีอะไร มีอะไรให้ค้นหรือเปล่าอ่าตรงนั้นเหมือนจะมีของหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวอ๋อนี่มันล็อกโอเคโอเค
Locked solid.
อาจจะเป็นทางออกของเรา แต่ตรงนี้เหมือนเราต้องไปตรงนี้นะครับทุกคนมา ไปกันไปกัน แล้วก็ตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าอ๋อไม่มีไม่เป็นไร ตู้ไม่มีอะไรเก็บนะครับทุกคนอ่าตรงนี้มีเก็บของ เก็บด้วย อืม ตรงนี้เดี๋ยวนะตรงนี้เหมือนจะต้องใช้กำปั้นนะทุกคน เออมันจะใช้ กำปั้นเหล็ก ขอเปลี่ยนอาวุธแป๊บอ่า แล้วก็เดี๋ยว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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใช้ปืน โอ้ นี่ นี่ ใช่จริงด้วยนะครับ อัดไปอีกหนึ่งหมัดนะครับน่าจะอีกหมัดเดียวอ่าอีกหมัดเดียวน่าจะพัง อ่าพังเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเราใช้อาวุธต่อก็แล้วกันอ่าเป็นอย่างนี้เนาะ ไปกันต่อเนาะไปกันต่อ แล้วก็ตรงนี้เออ ตรงนี้น่าจะมีสัตว์ประหลาดแน่นอน น่าจะมีตัวอะไรสักอย่างเลยเนี่ยเดี๋ยวขอลง ขอลงดีๆขอลงดีๆ เอาลงมาเลย ตรงนี้โอ้โหนี่ไง เอ้ย ยิงไปก่อนดียิงไปก่อนดีเฮ้ยเฮ้ยนี่โอ้โห โอ้โอ้ย โอ้ยโอ้ย ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป ปุ๊บเฮ้ยเรานี่ได้นี่เออเรากิ้งได้เรากิ้งได้ไม่เป็นไร โอ้โหกิ้งดี กิ้งเข้าไปเดี๋ยวลูกกระสุนหมด เฮ้ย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  ยิงไปโอ้โห โดนสตัน ตรงนี้มันเป็นที่แคบนะครับทุกคนเราก็อาจจะต้องระวัง เพราะว่าเรากิ้งมากไม่ได้เพราะว่ามันติดหิน เราต้องยิงห่างๆนะครับแล้วก็ค่อยฟันตอนที่มันกิ้งมา โอ้โหโอ้โห โอ้โหเลือดลดของเราของเรา แต่ว่าเราก็ได้อยู่น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่น่าจะตายก่อน ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงที่หางนะครับทุกคน โอ้ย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 ตายดิ ตาย เราไม่ใช่ เขาเขา ไม่ได้ไม่ได้ต้องตายเอออืมเกือบไปแล้วนะครับทุกคน เกิดสีสมองเท่งนะครับ อ่ะไป ไปกันต่อไปกันต่อแล้วก็ตรงนี้มีอะไรให้เก็บหรือเปล่า เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนอะไรมีให้เก็บหรือเปล่าเนี่ยอ่ะตรงนี้ไง โอเคเอ้า นี่ไงมันให้เราเก็บไอ้ตัวนี้เป็ดนะครับทุกคน ห้าตัว เออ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 เข้าใจคิดเนาะ เป็นงานฟาร์มเสร็จแล้วอ่าเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนตอนนี้ก็ไปตรงนั้นละนะครับทุกคน เฮ้ยอาวุธเฮ้ยโคตรเจ๋งว่ะ โคตรเจ๋งโคตรเจ๋ง ปืนอีกกระบอกหนึ่งนะครับทุกคนโอ้โห เดี๋ยวนะโอ้โหโคตรแรงนะแรงแรงแรง เดี๋ยวเรา ขอลองดูดีว่าอาวุธโอ้โหไรเฟิล อันนี้ถึงกับว่าเป็นเหมือน snipe หรือเปล่าเนี่ยเออเป็น snipe อ่ะเหมือนเหมือน เหมือนลูกกระสุนแบบน่าจะดีหน่อยนะเกรดดีหน่อยนะตอนนี้เนี่ย เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวลองใช้ตรงนี้ดูนะครับอ่า นี่โอ้โหยิ่งกว่าปืนกล เป็นแค่ยิ่งกว่าปืนกลครับนี่นี่นี่เป็นไงล่ะสาดกระสุนไป โอ้ย มาตรงนี้ถือว่าได้ดีเลยได้ดีเลย อ่าได้อาวุธใหม่ด้วยนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนั้นเหมือนจะให้ไปฟาร์มหรือเปล่าเนี่ย โดดไปดิโดดไปเออ มีของให้ฟาร์มอยู่ก็ฟาร์มไปนะครับทุกคน ไม่ต้องเสียดายเวลานะครับเพราะว่าเราไม่เข้ามารอบสองอยู่แล้วนะ มีอะไรได้เราก็ฟาร์มจากตรงนี้ไปเลยนะครับทุกคน อ่ะตรงนั้นไม่มีอะไรละไปเลยนะครับทุกคนขึ้นมา สำหรับตรงนี้ก็ ง่ายๆแล้วก็ตรงนี้เหมือนจะมีของนะขอบทอง เออมีขอบทองอยู่น่าจะเป็น เทปหรือเปล่าเออเหมือนจะเป็นเทปนะ อ่า แล้วก็ตรงนี้ล่ะอ่าตรงนี้น่าจะเป็นการเปิดประตูละนะครับ อ่าแล้วก็ตรงนี้มีของอยู่ เก็บไปด้วย
Stay away from that biohazard. You'll want to wash yourself off for a month.
แล้วก็ มีอะไรให้เก็บอีกหรือเปล่า ตรงนี้มีซ่อมไฟเฮ้ยเดี๋ยว มีดาบอ่ะทุกคนมีดาบ
Make that blade sing.
อาวุธใหม่ครับทุกคน เดี๋ยวเราลองดูก่อนเลยนะครับว่าดาบนี่มันค่อนข้างที่จะเจ๋งวะเนี่ย เออ ดาบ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 นะเออ นี่นี่นะไม่ใช่มั้งเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ไงนี่ไง นี่ นี่ไง นี่ตัวนี้เห็นปะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย แต่ว่าผมว่าอืมค่อนข้างที่จะบอบบางอยู่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราใช้ดาบตัวนี้ดีกว่าเพราะตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะ น่าจะเทพสุดละในบรรดา ดาบอันอื่นนะ
You need to line up the switches so they match.
แล้วก็ตอนนี้ เรามา ซ่อมไฟนะครับทุกคนสีขาวข้างบนใช่ป่ะ สีขาวอยู่ข้างบนอ่ะขึ้นไปข้างบนอ่า ลงข้างล่างอันนี้อืมน่าจะประมาณนี้แหละเพราะเหลืองขาว แล้วตัวนี้ก็น่าจะประมาณนี้อ่า เอ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคนงงอยู่ นี่มันก็ถูกหรือเปล่าเนี่ยเออ เอาล่ะ เหลืองโอเค แล้วก็อย่างนี้แน่นอนนี่ไง เออนี่ไงง่ายๆนะครับทุกคนแก้ไม่ยากหรอก คล้ายๆแก้โจทย์อะไรประมาณนั้นนะ
Good. That's enough electric current to initiate the actuators and
เป็นที่เปิดประตูนั่นเองนะครับทุกคนโอ้โหโคตรเก๋า
activate the framework.
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ยมาตรงนี้ได้อาวุธตั้งสองอาวุธเลยนะครับทุกคนเออโคตรเจ๋งอยู่อ่ะ ตอนนี้เขาก็น่าจะให้เราไปข้างนอกหรือเปล่าเนี่ย อ่านี่ไง เขาให้เราไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนจะไปตรงนั้นเดี๋ยวเราไปตรงนี้ก่อนนะครับทุกคน อ่าโอเค ไป
A story has got to keep moving forward.
ตอนนี้เนี่ย มันใกล้ไง ใกล้ที่มากกว่าไงทุกคน เราก็จะไปตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็หลังจากตรงนี้เสร็จเนี่ย เราก็ จะมาตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะหรือว่าเรามาตรงนี้แล้วก็ ค่อยไปตรงนี้ผมว่าเวลามันมีเพราะว่าถ้ามาตรงนี้ผมอยากทำตรงนี้ด้วยไงเออถ้ามันเยอะเกินไปผมก็จะเอาไว้พัดหน้าค่อยมาทำตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะแล้วก็ไล่ขึ้นไป เดี๋ยวเราทำตรงนี้ก่อนดีกว่าตาม quest นะครับทุกคน อ่าลงเลยลงเลยอ่าน่าจะได้ละ โอเคไปไปกันต่อนะครับทุกคน ตอนนี้นี่มันต้องทำอันนี้แล้วนะครับทุกคนก็คือทำภารกิจหลักกันดีกว่าเพราะว่าภารกิจหลักเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ของดีอยู่นะครับทุกคนเนี่ยผมเข้ามาถ้ำเนี่ยผมได้ตั้งสองอาวุธเลยนะครับทุกคน มีทั้งปืนกลนะครับแล้วก็ดาบดาบสั้นโอเคอยู่แต่ว่า ผมมีดาบที่ดีกว่านั้นไง ผมก็เลยยังไม่ใช้นะครับทุกคนนั่นแหละ มันก็ไม่ได้ไกลนะเออมันก็ใกล้อยู่เนี่ยตรงนี้เอง เออเนี่ยหมู่บ้านนี้แหละผมว่าหมู่บ้านนี้แหละนี่ไงเฮ้ยไม่ใช่ดิ ตรงนี้เราอยู่นี่ อ่ะอ่ะอ่ะไปก็ไป เป็นไรไปไปไป สิ่งเลยนะครับ Banana Boat อ่าเดี๋ยวเราตั้งชื่อเรือนี่คือ Banana Boat อ่าประมาณนี้แต่ว่าตรงนี้เข้า
You're poking around Pockburr, a prime village.
ได้หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยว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  มันมี quest นะครับทุกคน quest อยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อนี่ไงโอเค โอเค โอเคมา เดี๋ยวเราทำ quest เสริมตรงนี้ก่อน มันพอดีมันผ่าน quest พอดีนะ อ่า เดี๋ยวเราทำ quest นี่ไง เห็นปะมันว่ายน้ำไม่ได้นะ มันตะเกียกตะกายมากเลย อ่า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  เดี๋ยวเราไปทำ quest เสริมกันก่อนกันละกัน เขาให้เราทำอะไรเนี่ย ของ่ายๆหน่อยนะ
Says the sea.
ของ่ายๆหน่อย ของง่ายๆหน่อย
The You've been in.
Love the glow of the light
โอ เค
No.
all the way.
I'll make you.
เดี๋ยวคุยกับทูตสองตัวก่อน อ่ะ โอเค มา เดี๋ยวเราดูว่า quest มันจะเป็นอะไร อืม quest มันคล้ายๆอะไรสักอย่าง เดี๋ยวดูกันนะแป๊บนึง มันชี้ไปตรงนั้นนะครับทุกคน อ่า โอเค มาไม่เป็นไร อ้าว อะไรอ่ะ ให้ทำอะไรอ่ะ เฮ้ย อืม รัว โอ้ ได้ใช้ปืนกลครับทุกคน แล้วก็ ผมว่าปืนก็ดีอ่ะนะ แต่ว่าดาบดีกว่า นี่ เขาให้เขาเข้าตรงนี้แหละ เดี๋ยวก่อน ขอแป๊บนึง ขอจัดการก่อน อึช โอเค เข้ามาตรงนี้ อ่า มา ก็อะไรเนี่ย คลิกขวา อ๋อ เป็นการวางเพลิง โอเค เข้าใจละ เข้าใจละ เป็นการวางเพลิง เป็นวางเพลิงนะครับ ที่ไหนมีฟาง ที่ไหนมีเพลิง บอกเลย อ่า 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 โอเค เดี๋ยวจัดให้ เป็นการวางเพลิงใช่ปะ เอ้ย ไงล่ะ ฉับเดียว ยิงปืนกลไปดิ ยิงปืนกลไปดิ เอ้ย ตายไป แล้วก็ อ่ะ โอเค เรียบร้อย ตรงนี้ เอ้ย ตรงนี้มีของด้วย เตะเอาของด้วยนะครับทุกคน กางเกงนะ กางเกง โอเค ตอนนี้มีสองจุดแล้วนะครับทุกคน วางเพลิงไว้สองจุดแล้ว
Pick your path carefully
ที่ไหนมีฟาง ที่ไหนมีเพลิง บอกเลยนะครับทุก
by whatever you can see.
คน อ่า แล้วก็ตรงนี้เหมือนจะไม่มีฟาง อ่า ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้น่าจะได้อยู่ นี่ไง โอเค เรียบร้อย สามจุดแล้วนะครับทุกคน กองฟอน ปิดกองฟอน อีกจุดหนึ่งครับทุกคน หาอีกจุดเดียว หาอีกจุดเดียว หาอีกจุดเดียวก็ภารกิจเสร็จแล้วนะครับ นี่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 จุดหนึ่ง โอเค เรียบร้อย อ่า โอเค เราได้วางเพลิงเผาหมู่บ้านแล้วนะครับทุกคน แบบ easy มากเลยนะ อ่า โอเค เดี๋ยวเรากอไปเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับอืม เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ เอ้ยเอ้ยเป็นไงล่ะ เฮ้ยเฮ้ยเป็นไง เอ้ยอย่าห้าวอย่าห้าวกับพี่ ไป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  อย่าห้าวกับพี่โอ้โหอย่าห้าวไม่ใช่แล้ว เอออย่าห้าวอย่าห้าวกับพี่ โอเคผมว่าน่าจะเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เรียบร้อยก็อ่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับคนนี้ต่อใช่ไหมเนี่ย เออเออเอออ่ะเดี๋ยว อยู่ตรงไหนเนี่ย อ่ะโอเคมา
It's flat out black out there.
น่าจะเสร็จแล้วนะครับทุกคน คุยกับคนนี้เสร็จก็น่าจะเสร็จนะครับทุกคนภารกิจวันนี้ก็ ง่ายๆแบบ easy easy มาก
Thinks you should.
อ่ะโอเค ตอนนี้ก็ รับภารกิจเรียบร้อยแล้วก็จัดการภารกิจเสร็จแล้วนะครับทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปทำภารกิจหลักกันอีกทีนึงนะครับตรงใกล้ๆประมาณสามร้อยกว่าเมตรอ่ะได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ แต่ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นการวางเพลิงเนี่ยผมก็ไม่อยากทำร้ายนะ แต่เนื่องจากว่ามันเป็น quest ไง เฮ้ยจมน้ำจมน้ำเฮ้ยอย่าบอกว่าจมน้ำตาย สู้เก่งก็เก่งเก่งแต่ว่าจมน้ำตายไม่เอา อ่ะโอเคไป ไปกันต่อ ตรงนี้เลยนะครับทุกคน ยาวๆนะครับยาวๆไปในตรงนี้น่าจะเข้าตรง ที่เราไปเอา banana boat นั่นแหละเออ ในเนี้ยในเนี้ยใช่เลย เหมือนว่าเราทำภารกิจเสร็จแล้วเราไปคุยกับเขาไง แต่ก็ดีนะครับอืมใน part นี้ก็ได้อาวุธมาอยู่นะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยข้างบนเหมือนจะให้เราอัพอะไรสักอย่างนะ น่าจะเป็นการอัพ perk อะไรอย่างนี้แหละแต่ว่ายังไม่อัพเนาะ ผมจะเอาไว้อัพนอกรอบก็แล้วกันนะครับมันจะไม่ต้องเสียเวลาเรานั่นเอง เราจะได้มีเวลาเล่นยาวๆหน่อยเนาะ อ่าโอเค คุยเขาเสร็จแล้วอ๋อนี่มันต้องการเป็ดโอเค ได้ดิ
That's it.
ต้องการเป็ดก็ไม่บอกอ่ะโอเค ภารกิจนี้ก็เสร็จแล้วนะครับทุกคน สำหรับภารกิจต่อไปเนี่ย ผมว่าผมจะไปทำภารกิจตรงนี้นะครับ แต่ก็เอาไว้ part หน้าก็แล้วกันเนาะ
The tree of life still stands.
โอเคครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะ
Question is, for how long?
ยาวไปไม่ค่อยดีเนาะ โอเคครับสำหรับ part นี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน part หน้านะครับ